ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงในอดีต แต่ตอนนี้ฉันชอบนาย รุธ เดนาทอส อาก ฮึ ความ ความ มันเป็นความฝัน เป็นไปได้อย่างไรที่จะเป็นความฝัน ใครจะคิดว่านายทำอย่างนั้น นายควรจะละอายใจในตัวเองบ้างนะ รุธ เดนาทอส เชี่ยอะไรวะเนี่ย หลังจากทำตัวแบบนั้น นายสามารถพูดได้ว่านี่คือชีวิตครั้งที่สองของนายจริงๆหรอ เฮ้ย นายกำลังจะไปทำอะไรตอนนี้ สิ่งที่นายทำเมื่อคืน ไม่ใช่สิ่งที่สามารถไปได้เมื่อเกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องตลกที่เห็นนายยืนนิ่งเหมือนคนงี่เง่าแล้วรีบพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ ใช่ เมื่อคืนฉันเลือดร้อนเกินไป ฉันต้องทุกข์ทนในชีวิตที่แล้วเพราะฉันอารมณ์ร้อนเกินไป ให้ตายเถอะ ฉันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เธอยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย อืม บางทีนายอาจจะเข้ากันได้ดีกับผู้หญิงคนนั้นที่ชอบชนริมฝีปากของนายก่อนที่นายจะเริ่มออกเดทด้วยซ้ำ หุบปาก หยุดพูดเรื่องไร้สาระออกเดทฉันไม่ว่าง ฉันแค่จะเสแสร้งทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น มันแปลกตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ทำไมเธอถึงจูบคนงี่เง่าที่บอกว่าไม่ชอบเธอ และเลือกการต่อสู้กับเธอ และบอกว่าเธอเป็นผู้ต่อต้าน อาก รุธ เดนาทอส นายทำเต็มที่แล้ว ดังนั้นฉันยินดีให้นายทุ่มเทให้กับทุกสิ่งที่นายต้องการ แต่วันนี้ไม่ใช่วันที่นายได้รับรางวัลสำหรับการทดสอบ ใช่หรือไม่ อ่า ถูกต้องแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว เชี่ยเอ๋ย นายควรจะบอกฉันก่อน นายดูเหนื่อยนะ นายไม่ได้นอนอย่างนั้นหรอ อ่า ใช่ ฉันแค่กังวลเกี่ยวกับการเข้าคลังสมบัติ โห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  นั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ภายในคลังสมบัติของอาเรเทียมเป็นมรดกเก่าแก่ของดราก้อนสเลเยอร์ สิ่งประดิษฐ์และอาวุธหายากทั้งหมดล้วนเป็นสมบัติที่ล้ำค่า แม้ว่านายจะชนะการแข่งขัน ประตูสู่คลังจะเปิดก็ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติจากหัวหน้าสถาบันและอาจารย์ส่วนใหญ่เท่านั้น ดังนั้นฉันจึงมีเกียรติที่ได้เปิดประตูนี้ในเวลาอันยาวนาน ฉันมีอาวุธที่พี่ใหญ่และลีออนหยิบออกมาจากคลังในชีวิตที่ผ่านมาของฉันแต่ไม่มีเด็กรุ่นใหม่คนไหนที่จะมาแทนที่พี่ชายของฉันได้ในชีวิตนี้ อยู่ที่นี่ นี่คือคลังสมบัติอาเรเทียม นายจะไม่เสียใจกับสิ่งที่นายนำออกมาจากสถานที่นี้ แต่จำไว้ คลังสมบัตินี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงอาเรเทียมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประวัติของดราก้อนสเลเยอร์ในตัวมันเองด้วย การได้ก้าวเข้ามาในสถานที่นี้เป็นเกียรติและความภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ ฟุบ การไหลของมานานั้นแตกต่างกัน มันเป็นพื้นที่ย่อย คุณหมายถึงซับสเปซสินะ ใช่แล้ว เช่นเดียวกับเกาะลอยของมังกรที่ว่างเปล่า พิกัดเชิงพื้นที่จะไม่รับการแก้ไข เป็นสิ่งที่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถสร้างอามัสได้อย่างแท้จริง เพื่อรักษาอาวุธจำนวนมากเหล่านี้ให้อยู่ในการดูแลที่ดี อย่างน้อยก็ต้องการความช่วยเหลือจากนักธนูเป็นอย่างน้อย ตอนแรกภาพรวมทุกอย่างดูเหมือนจะมีคุณภาพสูงสุด นายกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะสินะ ใช่แล้วล่ะ มันเป็นอาวุธที่นายใช้ชีวิตที่แล้วของนายได้ไหม ถ้าไม่มีอะไรดีกว่าให้เลือกฉันคงเลือกไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังมองหาในเวลานี้ เจอแล้ว เดมิออส ดาบท้าทายสวรรค์ ดาบที่ท้าทายสวรรค์เป็นดาบที่วานัสผู้สังหารมังกรคนแรกใช้ ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นดาบสีหมึกเปล่าที่สามารถตัดการไหลของมานาและขัดขวางเวทมนต์ระดับสูงๆได้ หากเป็นเช่นนั้น นายเลือกดาบเล่มนั้นเพราะต้องการทำตามขั้นตอนของฮีโร่วานัสงั้นหรอ ไม่ ฉันเคยได้ยินตำนานของวานัสมาหลายครั้ง แต่ฉันไม่ได้ต้องการทำตามขั้นตอนของเขา ถ้าฉันต้องช่วยโลกแทนที่จะช่วยการผนึก ฉันจะฆ่าพวกมันทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นเหตุผลที่นายเลือกดาบเล่มนั้น มันง่าย เพราะพี่ชายของฉันใช้ดาบนี้ในชีวิตที่แล้วของฉันอีกด้วย ความสามารถของดาบนี้เหมาะสำหรับการจัดการกับสายพันธุ์มังกรที่เหนือกว่า นั่นเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็ว นายกลับมาแล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่ฉันตั้งเป้าไว้ในตอนแรก เอ๊ะ นี่มันคืออะไร มันไม่ใช่อาวุธ และฉันไม่คิดว่ามันจะมีเวทมนต์เพื่อความปลอดภัยด้วย ไม่ ไม่มีทาง แน่นอน นี่คือ เฮ้ พี่ชาย นายรู้หรือเปล่าว่าทำไมศาสตราจารย์เดเมียนถึงฆ่าตัวตาย มีบางอย่างแปลกๆ พี่ชายกำลังฟังอยู่หรือเปล่า รูทมีบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า โลกนี้มันคืออะไร ฟุบฟุบ อากเกิดอะไรขึ้น อพยพนักเรียนทั้งหมด ฟูนี่คือหินที่ใช้ขโมยของฮามา มังกรสายฟ้า